ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครดูจากคลิป 4v4 ที่ผมเล่นในตอนนั้นนะ ท่านผู้ชมจะรู้ว่าผมบอกว่าผมจะมาเล่นโดดร่ม เดี๋ยวขอไปเรียกกระเป๋า ผมจะเล่นโหมดโดดจำไม่ได้ เดี๋ยวผมหา นี่ อันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะไปบินนะครับ
Chegou a hora,
โอเค โหมด นี้
solta o som.
ชื่อโหมด โดดซ่าท้าระเบิด มาลองดูครับ เดี๋ยว เช็คเล่นได้ไหม ฉันจะเอาอะไรไปอัดคลิปด้วย เดี๋ยวน้องผมจะเล่นด้วยนะครับ ชื่อว่าเช็ค ไปดูช่องเช็คได้เพราะเช็คจะไม่มีช่อง เดี๋ยวผมจะอัดหน้าน้องไว้ให้คลิปตอนหลังนะครับ ผมพูดเล่นผมไม่มีน้อง เช็คมา เดี๋ยวผมเชิญน้องไปคู่พอดีเลย ในหน้าจอล็อบบี้ใน ก่อนที่มันจะเข้าใช่ไหมครับ มันมี แมปบอกว่า ในนี่ ใน มอเตอร์ไซค์อ่ะมันสามารถนั่งได้2 คนแล้วครับ ท่านผู้ชมคิดว่าดีไหมครับ ดีคอมเมนต์เลย อ้าวไม่ได้ อยากเป็นลูกบอลเว้ย ใส่เขา โอ้ รัวจัดรัวจัดรัวจัด เดี๋ยวเราจะโดดขึ้นไปเลย ตามความชอบผมนะ ผมชอบโหมดที่เป็นหน้าล็อบบี้อะไรมากกว่า มันสามารถปีนขึ้นไปได้แต่โหมดนี้แบบ ผมไม่ได้พูดนะผมหมายถึงที่ เป็นเสบียงเป็นน้ำครับผม โหมดนี้จะมีแต่ระเบิดหรือเปล่ามาดูกัน นี่ไงครับผมกำลังบิน เห็นตรงกระเป๋าครับ มันจะเป็นแบบปีก ไม่ใช่ปีกนะ นี่คือผม ใช้ skill อะใส่ skill อะไรเข้าไปได้เวลาโดดร่มมันจะเป็นหน้าจอแบบนี้เลย เรียงฝั่งนี้ผมทำไมหน่อย เฮ้ย รูปอะไรอะ เป็นเรียง เอาติดหลังคา โอ้ยเลื่อนไปรถด้วย ไม่มีอะไรเก็บเลย เดี๋ยวนะ โดดซ่าท้าระเบิดมีแต่ปืนระเบิด มัน ดีรองเท้าบินได้ ใครจะเป่าสามมั่งขอเป่าสามด่วนเลย ไม่ไหวแล้วก่อนที่จะหาเป่าสาม เข้าไปซ่าท้าระเบิดก่อน ฮะ คุณตัวยังพูดอะไรนะ บินเลย โอเค บินไม่ได้เลย ขอเป๋าเอาไม่มีเป๋า หมวดนี้มันไม่มีเป๋าเหรอเนี่ย ท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ด่วนเลย หมวดนี้มีกระเป๋าหรือเปล่า ใครดูนะ หมวดนี้ไม่น่าจะมีกระเป๋านะครับ เอ้ยมีเป๋า โอ้โหกว่าจะเจอหายากหาเย็น โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห ผมจะเจอคน คนมันไม่น่าจะหายากนะ ผมคิดว่าคนน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเคหนึ่ง เจอตีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เจอไหม เจอไหม สวย ครับ แตกหมดตี้เลย โอ้ยมีโดนทั้งนั้นเลยอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ